สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะทำโจทย์ข้อสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ของสมาคมคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จงหาค่าลิมิต n เข้าใกล้ infinite ของ หนึ่ง ยกกำลัง สิบห้า บวก สาม ยกกำลัง สิบห้า บวก ห้า ยกกำลัง สิบห้า จนกระทั่งถึง สอง n ลบหนึ่ง ยกกำลัง สิบห้า ทั้งหมดหารด้วย n กำลัง สิบหก อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะเขียนให้สั้นลงก็เป็นซิกมา i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n สอง i ลบหนึ่ง ยกกำลัง สิบห้า หารด้วย n ยกกำลัง สิบหก แบ่งแยกเป็น สอง ชิ้นนะหนึ่งส่วน n ดึงออกมาข้างในตัวบนตัวล่างกำลัง สิบห้า เท่ากันก็มาไว้ด้านนอกตัวนี้ ต่อไปนะตัวนี้มองแบบแยกส่วนก็คือมองเป็น x i ยกกำลัง สิบห้า คูณ สอง ส่วน n ให้เท่าเดิมว่าคูณด้วย หนึ่งส่วนสอง xi คืออะไรนะก็มาดูกันว่าเรามองโครงสร้างของสูตรเป็นผลบวกรีมันนะตัวนี้เป็นทั้งหมดยกกำลัง สิบห้า ก็มองฟังก์ชัน fx เป็น x ยกกำลัง สิบห้านะบนช่วงปิด ศูนย์ถึงสอง แล้วก็จุดบนช่วงย่อยนะเลือก x หนึ่ง x สอง x สาม xi xn xi ก็เลยมีสูตรเป็น สอง i ลบหนึ่งส่วน n นะ เดลต้า x ก็นะจุดปลายลบจุดเริ่มต้นหารด้วย n สองส่วน n เพราะฉะนั้นตัวนี้มาจาก สองลบศูนย์ หารด้วย n ก็ทบทวนอีกทีนะเรามองว่าเรากำลังจะหาผลบวกรีมันของ fx บนช่วงปิด ศูนย์ สอง นะ x หนึ่ง x สอง x สาม x i xn นะ xi มีสูตรเป็น สอง i ลบหนึ่งส่วน n เดลต้า x คือ สองลบศูนย์ส่วน n ก็คือ สองส่วน n มันผลบวกตัวนี้ก็ตรงกับผลบวกรีมัน fx คูณเดลต้า x i ตั้งแต่ หนึ่งถึง n นะต่อไปก็เอา หนึ่งส่วนสอง ออกมาด้านนอกนะอินทิกรัลจำกัดเขตมีค่าเป็นพื้นที่ปริมาตรงานมวลความน่าจะเป็นสนใจก็ไปดูคลิปหมายเลข สี่สิบแปด ต่อไปมาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันนะลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะหนึ่งส่วนสองเป็นค่าคงตัวดึงออกมา ข้างในนั้นนะตรงกับอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง x กำลังสิบห้า dx นะเพราะฉะนั้นปริพันธ์จำกัดเขตอินทิกรัลจำกัดเขตการหาพื้นที่นะเรียนในชั้นม.ปลายนะหรือไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลข เก้าร้อยห้าสิบ นะอินทิเกรตตัวนี้ก็เป็น x กำลังสิบหกส่วนสิบหก นะ x เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึงสองแทนค่าคำนวณแล้วนะ สองพันสี่สิบแปด ก็นำคำตอบนี้ไปเติมคำในช่องว่างได้ นะอันนี้ก็เป็นนะ ข้อสอบแข่งขันสมาคมคณิตศาสตร์นะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะ ใน playlist นี้นะก็มาดูนะข้อสอบสมาคมเอาไว้เตรียมสอบกันนะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ